ถนนสายนี้มีดอกคูณนะคะ ดอกราชพฤกษ์ค่ะ ข้างหลังก็ดอกคูณ ข้างหน้าก็ดอกคูณค่ะ ราชพฤกษ์สีเหลืองอร่ามริมถนนค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ ดอกคูณสวย ถนนสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะขี่รถไปชม ดอกคูณริมถนนด้วยกันนะคะ ขี่ช้าๆ คูณ คุณครูมาจากธนาคารนะคะ ไปจ่ายหนี้กำลังจะกลับบ้าน เห็นถนนสวยค่ะเนี่ยด้านหลังก็สวยค่ะ ด้านหลังก็สวยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังก็สวย ด้านหน้าก็สวย ดูสิคะ ดูที่กระจกสิคะเห็นไหมคะ อ๋อ ด้านหลังก็สวย ด้านหน้าก็งดงาม ดูด้านหลัง ดูด้านหลังค่ะ ดูด้านหลัง ขี่ช้าๆ Drive slow. So beautiful road. Beautiful road with yellow flowers. ราชพฤกษ์ดอกคูณอีสานบ้านเฮา ราชพฤกษ์ ดอกคูณสีเหลือง yellow flower, yellow flower, so beautiful. โอ้ดูต้นนั้นสิคะมีแต่ดอกค่ะ ต้นนั้นมีแต่ดอกค่ะ ดอกเยอะมากเลย เยอะมากเลย สีเหลือง สีเหลืองอร่ามเต็มต้นเลย ข้างๆกันก็สวยนะคะ มีใบด้วยค่ะ ใกล้ๆจะถึงบ้านใกล้ๆจะถึงวัดโพกลางบ้านเกื้องแล้วนะคะ เรามาขี่ชมดอกคูณริมทาง คูณริมทาง ต้นนี้ก็สวยค่ะ นี่มีใบ ลมพัดเบาๆ อ๋อดูในกระจกเนี่ย ดูในกระจกรถนี่ค่ะ สวยค่ะ สวยสวย ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้จะถึงทางโค้งแล้วค่ะ ถึงทางโค้งแล้วก็หมดแล้วเนาะ ถนนสายนี้มีดอกคูณ ราชพฤกษ์ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้สวย โอ้ ดอกเยอะมากเลย สต็อปก่อน สวยนะคะ โอ้ ดอกย้อย ดอกย้อย ระยะสวยค่ะ สวยแล้วค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็สวยค่ะ อ๋อ ถนนสวยนะ ถนนทางโค้ง โค้งเลี้ยวขวาค่ะ ด้านซ้ายมือคือวัดโพธิ์กลาง โอ้ สวย ถนนโค้งสวยนะคะ โค้งเลี้ยวด้านขวาค่ะ ต้นคูณ นี่ และอีกหนึ่งต้น สองต้นนะ ใกล้จะถึงสี่แยกแล้วนะคะ นี่ อีกต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านใครเอ่ย โอ้ อันนี้ก็สวยมากเลยนะ สวย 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 หมดแล้วค่ะ